I keep it caged, but I can't control it. So stay away from me. The beast is ugly. I feel the rage.
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว clan เมเทโอนะครับหรือว่าเป็นพลังของมาดาระนั่นเองนะครับ แค่นี้ครับโอกาสได้ 0.17%ครับ ถือว่าได้ยากแล้วก็ดีมากๆครับวันนี้ผมจะมารีวิว 4 สกิลนี้ครับ เป็นสกิลหลักในการใช้โจมตีนะครับ5สกิลแรกทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าแบบมันเป็นสกิลที่ไม่สามารถโจมตีได้ครับเปิดด้วยสกิล Z นะครับ สกิล Z นะครับ เป็นการเปิดเนตรครับทำให้ตาสีแดงครับ สังเกตได้ว่าถ้าเกิดกด Z ค้างก็เป็นการเปิดเนตรนะครับ ก็จะตาสีแดงนะครับ นี่คือเปิดเนตรนะครับ ถ้าจะเอาออกก็กด Z รัวๆครับ แต่ถ้าจะใช้พวกสกิลของ clan นะครับ ต้องเปิดเนตรก่อนครับมาเริ่มด้วยที่สกิล X เลยครับ สกิล X เป็นเหมือนการที่เรียกโครงกระดูกมาปาดาวกระจายประมาณนี้ครับลองดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ และสกิลนี้แบบเป็นสกิลที่ระยะไกลมากๆนะครับ ไกลประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ถึงนะครับ มาลองดูนะครับ นี่ครับ อาจจะ ping เล็กน้อยนะครับ ขออภัยครับ แล้วสกิลนี้ครับ เป็นสกิลที่เหมาะสำหรับการสแปมบอสนะครับ เช่นพวกบอสนารูโตะซาสึเกะที่แบบเลือดเยอะๆแบบตีแรงไม่กล้าเข้าใกล้อะไรเงี้ยครับ ต่อมาครับก็เป็นสกิล C ครับ เป็นสกิลอุกกาบาตนะครับ แต่เป็นขนาดมินิครับ ขนาดเล็กนั่นเองครับ แต่ก็วงใหญ่พอตัวอยู่นะครับ แต่ก็อาจจะไม่ใหญ่มากครับ เท่ากับสกิล X เมื่อกี้ครับและสกิลนี้ก็เป็นสกิลระยะไกลด้วยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ก็ถึงครับ แถมวงใหญ่กว่าสกิลอันเมื่อกี้นิดนึงครับ มานิดนึงเลยครับ และสกิลนี้ก็สามารถใช้สแปมบอสคู่กับสกิล X ได้นะครับ กด XC XC วนไปบอสก็ตายได้ครับ แต่อาจจะนานนิดนึง ต่อมาเป็นสกิล V ครับ สกิลนี้อลังการมากครับ สกิลนี้แบบตีบอสค่อนข้างดีครับ สามารถทำให้เลือดบอสลดไปได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ ไม่มากก็น้อยครับ ถ้าเกิดแบบอัพมา เดี๋ยวผมจะพาไปดูแบบเต็มๆนะครับ อันนี้คือมันแบบผมหลบ ผมแบบไม่ได้อยู่ไกลมันเลยแบบไม่ได้เห็นสกิลเต็มตัวครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับระหว่างเดินทางผมก็จะบอกว่าสกิลนี้ครับ ถ้าเกิดจะเอาไปตีบอสนะครับ แล้วมีเพื่อนมาด้วยแนะนำให้ปาร์ตี้กันไว้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ปาร์ตี้นี่คือแบบตายแน่ๆครับเพื่อน สกิลนี้แบบมัน damage แรงมากครับ เพราะว่ามันหลายฮิตครับ กดลงรัวๆเลยครับ แล้วก็ skill นี้ครับ วงค่อนข้างใหญ่เลยครับ นี่ครับใหญ่เกือบเท่าโดมนี้เลยครับ ในที่บอส
Wow.
เนตรสีขาวอยู่ครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู skill แบบเต็มๆนะครับ ตัดไปตอน skill ชาร์จเสร็จนะครับ cooldown หายนะครับ มาดูครับ อาจจะ ping เล็กน้อยนะครับ พอดีเซิร์ฟนี้มันคนเยอะครับ ผมเล่นมานานแล้วด้วยแหละ เครื่องเลยร้อนเลย ping หน่อยอันนี้ครับ skill มันจะมีอุกกาบาตลูกแรกกับลูก2นะครับ Ping นิดหน่อยนะครับ นี่ครับ skill แบบใหญ่เกือบเต็มเลยครับ ค่อนข้างดีครับ ไม่ใช่ค่อนข้างดีมากเลยครับ skill นี้ ต่อมาครับ เป็นการเปิดโหมดซูซานาโอะครับ เงื่อนไขในการเปิดโหมดซูซานาโอะนะครับ คือต้องมีหลอดสีแดงเต็มนะครับ ซึ่งหลอดนะครับได้มาจากการตีบอสตีมอนเรื่อยๆนะครับ คือวิธีครับคือการกด B ค้างครับให้จักระเต็มนะครับ แล้วก็จะเป็นการเปิดโหมดซูซานาโอะทีละขั้นครับ ขั้นแรกขั้น 1 ขั้น 2 ขั้น 3 ครับ การตีครับเป็น 1 2 ทุบนะครับ แล้วก็มี skill Z กับ X ครับ นี่ครับ skill Z เป็นการทุบพื้นไปนะครับ skill X นะครับ เป็นการจับแล้วก็เคลื่อนไปข้างหลังครับ มีแค่ Z กับ X นะครับ แล้วก็วิธีออกจากร่างนี้ครับ คือรอให้หลอดสีแดงหมดนะครับ ไม่ก็ reset ตัวละครครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ถ้าเกิดชอบผมอะไรฝากติดตามนะครับ หรือว่าอยากให้รีวิวตัวอะไรต่อก็เมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณครับ